เฮ้ย นี่มันน้องจ๋านี่ที่เป็นดาวเด่นในโรงเรียนอะ ฮัลโหล เสียงน้องดูแปลกๆนะ โอนไปให้
เราเอาตังค์ใครอะตุย
ในเรื่องนี้ ตุยโดนกรกับแฮมแกล้ง แต่ตุยเลือกที่จะแก้แค้นจะจบยังไง รอติดตามนะครับ
ผมยุ่ง ว้าว หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ยิ่งปัดยิ่งหล่อ
มันหล่ออ่ะ
เฮ้ย เอ๊ะไหนคนหล่อเขาหวีผมกันยังไง
ไหนดูหน้าเลยโอ้ย
หวีผมไม่เป็นเหรอนี่ดู
ไหนดู
นี่
แล้วนี่อะไรเนี่ยเอเลเจเกอร์ไหม
เอาไปทำไม ไม่
ไม่
ใช้
โอ้ยไปไหนเนาะเจ้าของหวีก็ไม่เอาเนาะ
เรียกผมว่าเอเรนเอเรนที่ใครก็ศรัทธา
หล่อจีบใครไม่เคยติด จีบใครก็ไม่เคยติด อ๋อ
โอ้ยหิวแท้เนาะ เที่ยงกินอะไรดีเนี่ย ลูกใครทักมาเลยเนี่ย โอ้ผู้สาวที่ไหนเนาะ
พี่กรณ์ว่างไหมคะ ไปดูหนังกับหนูหน่อย พอดีช่วงนี้เพื่อนหนูไม่ว่างค่ะ
ใครเนาะ อ๋อ นี่มันน้องจ๋านี่นะ ช่วงนี้ว่างพอดี จะไปดูวันไหนดีล่ะ เสร็จโจทย์
งั้นเป็นอาทิตย์หน้าไหม ขอเก็บเงินก่อน
งั้นเดี๋ยวเราออกให้
งั้นเจอกันวันเสาร์นะคะ สุดหล่อ
คุยกับใคร สาวไง สาวไหน โอ้ย ไว้ค่อยคบกันก่อน เดี๋ยวเปิดตัว เหม็นความรัก
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ยอดเงินเข้า โอนจริงดิ เฮ้ย เอาจริง ได้เงินกินขนมฟรีเลย
เรื่องโอนไว ไว้ใจพี่
โรคจิต เสร็จไปหนึ่งแล้วสินะ คนต่อไปก็คงต้องเป็นแฮมแล้ว <laughs> เสร็จแน่ แฮมเอ้ย
ทำไมอับดุลมาช้าจังเลยอ่ะ เสียงข้อความใครอ่ะ เฮ้ย นี่มันน้องจ๋านี่ที่เป็นดาวเด่นในโรงเรียนอ่ะ โหชวนเราไปดูหนังเหรอเนี่ยรู้สึกว่าหล่อเลยอะ วันนี้ว่างด้วยวันนี้พี่ว่างนะมาหาได้
ไม่เอา
ว่าไงล่ะวันนี้เรามีนัดเล่นบาสไม่ใช่เหรอ
อ้าว แล้วไหนล่ะบาส
เออลืมเอามา
นั่นแหละงั้นไม่ต้องเล่นมีนัดอยู่พอดีเลยไม่เล่นละ
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอ
จ้า มองอะไรอับดุลไม่เคยเห็นคนมีความรักเหรอไปเล่นบาสไปกลับบ้านไม่เล่นก็กลับบ้านไป
เฮ้ยวันนี้เลยเหรอ ทำไมดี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  อ๋อเอาแบบนี้ เก็บเงินก่อนน้องหมาหนูป่วยต้องพาไปหาหมอหนูใช้เงินเก็บหมดแล้วสงสารน้องหมา
เอ๊ะน้องหมาป่วยเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะโอนไปให้ตอนนี้แหละแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย จะโอนเงินให้เลยเหรอไม่ค่อยอยากได้เลยอ่ะเลขบัญชี <laughs> เฮ้ยทำไมเราจีบผู้หญิงมันไม่ง่ายเหมือนตอนเราจีบผู้ชายอะ
โอนเลยค่ารักษา ปึ๊บ ตึ๊ดเรียบร้อยพี่ โอนให้แล้วนะโอนไปให้1,500
โอ้เฮ้ย1,500เอาไปทำอะไรดีเนี่ย แบบนี้ต้องไปซื้อขนม ยาฮู
เดี๋ยวเจอกันนะ
ให้มันโอนเงินให้ใคร ตั้ง1,500เฮ้ย ไปเล่นบาสกัน
ไม่เอาไม่เล่น เดี๋ยวค่อยเล่นนะ
จะพาพี่ไปทะเลเหรอนี่
หนังที่จะดูกันเรื่องอะไรดีนะ
คุยไปเถอะ ขอให้สาวเท
เอ้ยเดี๋ยว พูดอะไรเมื่อกี้
สงสัยหูแว่วมั้งเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ทักมาพร้อมกันตอบไงไหวเนี่ยเสียเวลามากเลยคุยกับพวกนี้แต่ไหนๆก็เสียเวลาละหลอกเอาตังค์เยอะๆเลย
เราเอาตังค์ใครอะเตย
เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้หลอกใคร
เปล่าอะไร ได้ยินเต็มหูเลย
อะไรคิดมากหูฝาดไปแล้ว
ทำตัวพิรุธสุดๆเลย
เฮ้ยนัดเรามาแท้ๆทำไมมาช้าจังเนี่ย
นะมองหาใครเนี่ย
มาไม่สึก ฮะ
มองหาใครเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
และนี่น้ำใครเนี่ยละลายหมดแล้ว
น้ำเหรอ ของนายนั่นแหละ
สงสัยถูกหวยมา
ไปละไว้เจอกัน ทักหาซะหน่อยแล้วกันถึงไหนแล้วครับ
เฮ้ยอร่อยนะเนี่ย เงินคนอื่นมันอร่อยจริงๆ <laughs> ว้ายโดนสาวเทกัน <laughs> หนูปวดท้องหนูเลยรีบกลับบ้านค่ะ
ปวดท้องเลยรีบกลับบ้าน มียากินไหม
หนูไม่มีเงินซื้อยาหนูเอาเงินไปซื้อช็อกโกแลตให้พี่กรณ์หมดแล้วไงคะเสียดายไม่ได้เจอกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราโอนค่ายาให้แล้วกันนะ
Yes เดี๋ยวหนูโอนเงินให้นะคะเดี๋ยวเอาช็อกโกแลตไปฝากด้วย
เงินไม่ต้องคืนก็ได้ไม่เป็นไรแต่เอาช็อกโกแลตมาด้วยหิวมาก
ได้เงินฟรีอีกแล้วเรา
โทรดีไหมนะโทรเลยดีกว่าอยากได้ยินเสียง
อร่อยนะเนี่ยดีจังเลยตังค์อยู่ครบ เฮ้ย แฮมโทรมา ทำไมดีทำไมดี อ่ะรับแล้วกัน
รับแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอ
นอนอยู่ไม่สบายค่ะ
เสียงน้องดูแปลกๆนะ
หนูไม่สบายค่ะ
อ๋อเจ็บคอเหรอ
แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
อ๋อโอเคโอเค เราต้องโอนตังค์ให้น้องเขาหน่อย
แจ้งเตือนอะไรอ่ะ เฮ้ย เงินเข้าอีกแล้ว
พี่โอนให้แล้วนะค่ายารักษาหายไวๆนะครับ
เฮ้ยได้เงินฟรีอีกแล้วหวานหมู <laughs>
ตอนนี้เมื่อไหร่จะมีแฟนนะ
ไม่ต้องการนะ
แน่ใจเหรอ
อืม
เฮ้ย น้องคนนั้นแน่เลย น้องคนนั้นน้องจ๋า เฮ้ยน้องเขานัดเจอไปแล้วครับจังหวะนี้น้องจ๋า น้องจ๋าอยู่ไหนจ๋า น้องจ๋า
น่าเบื่อ
อุ้ยจะได้เจอน้องแล้วเดทแรกเดทแรก เอ้าเฮ้ย
อ่ะ
นายมาด้วยเหรอเนี่ยนายมาทำอะไรอ่ะ
น้องนัดฉันมา ที่นี่อ่ะ
งั้นเหรอ เออฉันก็นัดน้องเขามาเหมือนกันอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้สิอาจจะคนละคนกันก็ได้
เอออ่ะนั่งนั่งนั่งก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะนั่งก่อน
แปลกๆฮะ
เฮ้ย นั่งทำอะไรกันอ่ะ
รอสาวอยู่อะ
นัดสาวมาแล้วโดนเทเหรอ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ยแสดงว่าโดนเทบ่อยใช่ไหมล่ะแล้วก็มองว่าคนอื่นโดนเทดิ
ไม่เกี่ยวกินเปล่า
ฮะ
กินไหมกินไหม
ไม่เอาอะแล้วขนมอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
โหใส่ให้รางวัลคนโดนเทซะหน่อย
พูดอะไรไม่ดูตัวเองอีกแล้ว
เออ ดูอะไรอยู่อะตุย
ดูผลบอลเมื่อคืนอ่ะลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตันอ่ะ 2-2
อ๋อ
ลิเวอร์พูลเล่นแบบแย่มากเลย
ก็ดี เฮ้ย เอ๊ะ ตุยทำไมมีเสียงแจ้งเตือนอะ
เพื่อนส่งข้อความมา
เหรอ
เพื่อนจริงๆ
อ๋ออีกข้อความแล้วกัน
เออไปก่อนนะพอดีมีธุระ แบบไปก่อน
รีบไปไหนเนาะแปลกๆนะเนี่ย
อ้าวตุ้ย รีบไปไหนเนี่ย
เปล่าไม่ได้รีบไปไหน
มานั่งนี่ดิมานั่งคุยกันก่อน
มีอะไรเพื่อน
มานั่งคุยเล่นก่อนไม่มีอะไรทำ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
สบายดี
วันนี้ไม่เจอน้องสักทีเลย เฮ้ยพวกนายนั่งทำอะไรกันอะ
ให้มานั่งดิแฮม เฮ้ย นายโทรหาคนคุยหน่อยสิ
ฮะ
โทรหาคนคุยของนายหน่อยสิ
ให้เราโทรเหรอ
อืม เอ้า ใครโทรมารับดิ
แฟนเราโทรมาแต่ไม่รับแบบ
นายไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเสียงหายไปแล้วนี่อย่าบอกนะ ว่านายปลอมตัวเป็นน้องจ๋ามาหลอกเราอะ
เปล่าแบบเราไม่ได้หลอกไม่ได้ปลอมตัวด้วยแฟนโทรมาจริงๆ เฮ้ย
เฮ้ยว่าแล้วเชียวนั่งก่อนนั่งก่อนตุยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นี่นายปลอมเป็นน้องคนนั้นมาหลอกเงินเราใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องเนี่ยโทรศัพท์ดังไม่หยุดเลยเนี่ยส่งไปตั้ง100 รูปอะคงดังไม่หยุดหรอกมั้งวันเนี้ย
เราได้ยินที่นายพูดเรื่องหลอกเงินน่ะคงหมายถึงแฮมกับกรนะสิ
เออ
ยังไงกันเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวสิค่อยๆคุยกัน คือว่าแบบนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนค่อยๆคุยกันก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
แล้วเงินจะคืนเมื่อไหร่
เฮ้ยไม่นั่งแล้วจังหวะนี้ไม่นั่ง
คือแบบ 2,000 นะเราขอโทษอะเราไปแล้ว
อะไรเนี่ยอุตส่าห์มาช่วยแท้ๆ เป็นคนดีไม่ได้เลย
ที่ตุ๋ยหลอกกรกับแฮมอย่างนี้เขาเรียกว่า romance scam เขาจะใช้โปรไฟล์ของคนหน้าตาดีๆ มาหลอกให้เราชอบ และเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ เพื่อนๆอย่าโดนหลอกแบบนี้นะครับ
มันหล่อ ยัง เอ๊ะคนหล่อเขาหวีผมไม่เป็นนี่ว่า
ไหนไหน
Action ไป
มันทำไป
ตัวมีพิรุธสุดๆพิรุธสุดๆนายน่าจะหลอกเอาตังค์ตุ๋ยกับ
พี่กรณ์ว่างไหมคะ หนูจะชวนไปดูหนังค่ะพอดีเพื่อนหนูไม่ว่างเลย พี่ว่างไหมชวนไปดูหนังพอดีเพื่อนหนูไม่ว่างนะ
อารมณ์ไหนเขาเนาะ
คุยกับใครอ่ะ คุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใคร
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลองออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย